กระทรวงคมนาคมเตรียมเสนอแผนกรอบวงเงินการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ สาม ล้านล้านบาทต่อหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคสช.ในสัปดาห์นี้ คาดว่าจะใช้เงินลงทุน สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ยกรถไฟความเร็วสูงออกจากแผนการลงทุน นายจุฬาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร หรือสนค.กล่าวก่อนเข้าหารือร่วมกับสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ หรือสบน.ถึงกรอบวงเงินทำแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ สาม ล้านล้านบาทว่า เป็นการหารือถึงแผนการใช้เงินลงทุน โครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ สาม ล้านล้านบาท ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ อาทิ โครงการรถไฟทางคู่ สิบเอ็ด สาย รถไฟฟ้าสายสีต่างๆ การขยายสนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิ มอเตอร์เวย์ ถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยารถไฟฟ้า แอร์พอร์ต เรลลิงก์ รวมถึงจะมีการนำโครงการอื่นๆมาร่วมด้วย แต่ยกเว้นการลงทุนในรถไฟความเร็วสูง เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เงินลงทุนทั้งหมด สองจุดสี่ ล้านล้านบาท โดยการหารือเป็นการจัดสรรเงินว่าโครงการไหนจะนำเงินส่วนใดมาลงทุน ซึ่งการลงทุนบางส่วนอาจจะใช้เงินกู้ บางส่วนอาจจะใช้งบประมาณประจำปี และการร่วมทุนกับภาคเอกชนหรือ ทริปเปิลพี รวมถึงการลงทุนทางอากาศ อาจจะใช้เงินของรัฐวิสาหกิจนั้นๆมาขยายกิจการ สำหรับกรอบการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศ สาม ล้านล้านบาทนั้น นายจุฬาระบุว่าเป็นแผนยุทธศาสตร์ ห้า ด้านของกระทรวงคมนาคม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่คาดว่าจะใช้วงเงินลงทุนถึง สามจุดสาม ล้านล้านบาท ส่วนการลงทุนดังกล่าวจะใช้วงเงินเท่าไหร่นั้น จะต้องรอหารือกับสบน.ว่าจะมีการจัดสรรเงินจากส่วนไหนมาใช้ในการลงทุนทั้งหมดโดยจะสรุปแผนการใช้เงินในการลงทุนให้แล้วเสร็จโดยเฉพาะโครงการเร่งด่วนของกระทรวงคมนาคม อาทิ รถไฟฟ้าสายสีส้มและสายสีชมพู ก่อนจะนำเสนอต่อหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจคณะรักษาความสงบแห่งชาติต่อไปภายในสัปดาห์นี้